เดือนที่ 1 7 พฤศจิกายน 2509 ข้าพเจ้ากับนิพนธ์นั่งรถเมล์รอบเมืองไปข้ามฟากที่ท่าตรงข้ามวัดพนัญเชิง เดิมกะโครงการว่าจะสำรวจทางเรือ เพราะเราไปติดต่อซื้อเรือไว้เรียบร้อยแล้ว เป็นเรือสำปั้นขนาดกลาง ไม้กระดานเรือบอบบาง ซ้ำยังเก่ามาก จึงนำไปให้ช่างเขายาชานอุดรูรั่ว และรอยชำรุดต่างๆ รวมทั้งทำประทุน อีกหลายวันถึงจะเสร็จเรียบร้อย เพื่อไม่ให้เสียเวลา วันนี้จึงลองออกเดินสำรวจดูก่อน แห่งแรกที่อยากจะไป ก็คือฝั่งตรงข้ามทางทิศใต้ของตัวเกาะ ซึ่งอยู่คนละฟากกับวัดพนัญเชิง ข้าพเจ้าจึงออกสำรวจในแถบนี้เป็นประเดิม สอบถามกับคนเรือที่ท่าตรงข้ามวัดพนัญเชิง ต้องได้รับความผิดหวัง เขาบอกว่าหากจะไปที่นั่น ควรจะไปหน้าแล้ง ประมาณเดือน 3ล่วงแล้ว จะสะดวกที่สุด ตอนนี้ปลายฤดูฝน ตามที่ลุ่มยังมีน้ำเจิ่งนอง เต็มไปด้วยโคลนตม จะต้องบุกลุยฝ่านาข้าว ซึ่งลำบากมาก แต่ไหนๆก็ตั้งใจไว้แล้ว ข้าพเจ้าจึงเช่าเรือข้ามฟากไปสำรวจวัดใหม่บางกะจะ วัดใหม่บางกะจะ อุโบสถ วิหาร และเจดีย์ใหญ่ ตั้งอยู่บนเนินดินถมสูง จากพื้นดินประมาณ 2 เมตร มีกำแพงสี่เหลี่ยมล้อมรอบ กำแพงวัดสูงใหญ่ ฐานกำแพงปั้นปูนเป็นบัวคว่ำ ตรงส่วนสันกำแพงแทนที่เขาจะปั้นปูนรูปบัว กลับทำเป็นลอนกลมซ้อนเป็นชั้นๆ มุมกำแพงเสาหัวเม็ดทรงมัน กลมตลอด แทนที่จะเป็นเหลี่ยม ดูแล้วแปลกตาดี ถัดจากวัดใหม่บางกระจะ ไปทางเหนือ คือวัดนางกุย ตั้งอยู่ริมแม่น้ำ อุโบสถได้รับการปฏิสังขรณ์ใหม่ จนอยู่ในสภาพที่ใช้ทำสังฆกรรมได้ ดูเป็นอุโบสถขนาดใหญ่ ใบเสมาเป็นแบบเสมาคู่ ลักษณะคล้ายใบเสมาสมัยพระเจ้าปราสาททอง หรืออาจจะเก่าแก่กว่านั้นเล็กน้อย สลักด้วยหินทรายขาว ฐานเสมาเป็นแบบเดียวกับของสมัยพระนารายณ์ หน้าอุโบสถมีเจดีย์ย่อมุม12หลายองค์ ต่อจากนั้นก็เดินกลับทางเก่าไปข้ามเรือขึ้นวัดพนัญเชิง ได้เดินดูบริเวณวัดอย่างลวกๆ เพราะสถานที่แห่งนี้ได้รับการซ่อมแซมเสียรูปร่างของโบราณไปมาก ดูผาดๆ พอจะเห็นเค้าของเก่าได้บ้าง 8 พฤศจิกายน 2509 วันนี้มุ่งตรงไปยังวัดศาลาปูน อุโบสถบูรณปฏิสังขรณ์ใหม่ ไม่มีเจ้าหน้าที่กรมศิลปากร หรือผู้เชี่ยวชาญทางศิลปะมาควบคุมเลยแม้แต่น้อย ตัวอุโบสถจึงถูกทำลายดัดแปลงเสียยับเยิน ชวนสลดใจยิ่งนัก ว่าที่จริง วัดศาลาปูนควรจะได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณวัตถุสถานของชาติ ตั้งเสียนานแล้ว ไม่ทราบว่าทำไมท่านผู้ใหญ่ จึงมองไม่เห็นความสำคัญในศิลปะโบราณสถานที่นั่น ดูออกจะเป็นเรื่องแปลกประหลาดเต็มทน ลายจำหลักไม้บนหน้าบันก็ดี ลายอันสวยงามบนคันทวย บนเพดาน และลายปูนปั้นตามที่ต่างๆก็ดี ล้วนแต่งดงามทั้งสิ้น จริงอยู่ สิ่งเหล่านี้เคยได้รับการปฏิสังขรณ์มาแล้วตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 4 แต่การปฏิสังขรณ์ครั้งนั้น ท่านมุ่งปฏิสังขรณ์เฉพาะส่วนอันชำรุดทรุดโทรม หาได้ไปแตะต้องเปลี่ยนแปลงโบราณแต่ประการใด จึงยังคงเหลือศิลปะอันงดงามของอยุธยาโบราณไว้ให้เราชมอยู่ บัดนี้ เขาปฏิสังขรณ์แบบตะลุยตามใจสมภารท่านจะบัญชา จึงมีการรื้อเสาอันงดงามข้างอุโบสถลงจนหมดสิ้น ข้างนอกยังยับเยินถึงเพียงนี้ แล้วข้างในจะสักเพียงไหน ทำให้ไม่อยากเข้าไปดูในอุโบสถ พอกันที ไม่อยากเจ็บช้ำน้ำใจไปยิ่งกว่านี้ เลยชวนนิพนธ์ไถลไปดูวัดพรหมนิวาส ซึ่งอยู่ติดๆกัน วัดนี้ไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าวัดศาลาปูนเท่าไหร่นัก คือถูกซ่อมใหม่เสียสมบูรณ์แบบ มีการเอาสีเขียว สีเหลืองไปทาตรงลายสลักไม้ ทรงฝาปะกลที่หน้าบันอุโบสถ มองคล้ายโลงงิ้ว น่าเกลียดน่าชังเหลือประมาณ แผนผังอุโบสถวัดพรหมนิวาส ดูแปลกผิดเพศ คือเจดีย์ใหญ่ แทนที่จะตั้งอยู่หลังอุโบสถ ตามแบบฉบับวัดโบราณสมัยอยุธยาทั่วไป กลับเอามาไว้หน้าอุโบสถ เป็นเจดีย์ทรงลังกา ตั้งบนฐานทักษิณเตี้ยๆ ออกจากวัดพรหมนิวาสก็มุ่งตรงไปวัดตึก ที่นี่มีวิหารเก่าฝีมือก่อสร้างสมัยพระนารายณ์ ก่อฐานสูงถึง 1.95 เมตร แล้วปั้นปูนเป็นลวดลายบัวไปตลอด เจาะหน้าต่างเหลี่ยมปลายแหลม อุโบสถวัดนี้ปิดตันทุกด้าน ไม่มีหน้าต่าง มีแต่ประตูเข้า ดูแปลกตาดี 9 พฤศจิกายน 2509 หลังจากเขียนแบบเสียครึ่งวันแล้ว ตอนบ่ายจึงเดินเท้าไปยังวัดวรโพ วัดเก่าสร้างมาแต่สมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น ใบเสมาใหญ่กระเทาะหมด เหลือแต่ซาก พบชิ้นส่วนพระพุทธรูปนาคปรก ทำด้วยหินทรายสีนวลขนาดเท่าคนจริง พบพระพุทธรูปปางป่าเลไลขนาดเล็ก ทำด้วยดินเผา ข้างอุโบสถ มีเจดีย์ทรงลังกา องค์ระฆังแปดเหลี่ยม ตั้งอยู่บนฐานทักษิณสูงเต็มไปหมด มีต้นไม้ปกคลุม ยากแก่การเข้าไปสำรวจอย่างใกล้ชิด เห็นแต่เพียงร่องรอย ชะโงกเข้าไป เห็นว่าข้างในองค์เจดีย์เขาก่อแปดเหลี่ยมเหมือนข้างนอก ด้านบนเป็นโดมโค้ง ถัดต่อไปต้องผ่านสวนพุทราของชาวบ้าน เห็นซากปรางมหึมาปกคลุมครึ้มไปด้วยต้นไม้ พอมองเห็นว่าเป็นปรางขนาดใหญ่ ย่อมุมละเอียดถึงมุมละ9 เป็นย่อมุม 36 มีซุ้มจระนำ4มุม และกำแพงล้อมรอบ ชาวบ้านเรียกว่ามณฑป เพราะยอดพังทลายเสียหมดแล้ว เดิมวัดนี้ชื่อวัดระฆัง เป็นที่ประดิษฐานพระพุทธบาทจำลอง ซึ่งสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าทรงธรรม ต่อจากนั้นก็เลยไปวัดวรเชษฐาราม อันวัดนี้ตามประวัติกล่าวว่า สมเด็จพระเอกาทศรสทรงสร้างถวายแด่สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ตัววัดชำรุดทรุดโทรม เป็นวัดร้างไม่มีใครดูแล ใบเสมาที่ค้นพบ เป็นเสมาหินเนื้อละเอียด หักครึ่งท่อน แบบเสมาเป็นของทำขึ้นในสมัยอยุธยาตอนกลาง จึงน่าเชื่อว่าวัดนี้เป็นวัดวรเชษฐารามโดยแท้ จากวัดวรเชษฐาราม ตรงไปวัดโลกยสุธา ซึ่งอยู่ใกล้ๆกัน ที่วัดนี้แม้จะชำรุดยับเยินหมด ไม่เหลือแม้กระทั่งซากอุโบสถ มองเห็นซากองค์ปรางขนาดเล็กอยู่เคียงข้างกัน มีลายปูนปั้นเหลืออยู่บ้าง ได้คัดลอกแบบไว้ หลังพระนอนขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นของทำใหม่ มีใบเสมานอนระเกะระกะอยู่หลายแผ่น เป็นเสมาแบบอยุธยาตอนต้น สลักด้วยหินชนวนเนื้อละเอียด นับว่าเป็นใบเสมาที่เก่าแก่มาก 10 พฤศจิกายน 2509 เดินไปวัดเชิงท่า เขียนแบบปรางใหญ่ และเจดีย์รายอันตั้งอยู่เป็นกลุ่มหน้าอุโบสถ มีรูปทรงแปลกๆ มีทั้งเจดีย์เหลี่ยม และเจดีย์ทรงลังกา อีกทั้งเจดีย์กลม องค์ระฆัง เป็นทางยาวๆคล้ายกลีบมะเฟือง ฐานย่อมุม 12 องค์ปรางของวัดเป็นปรางแบบสมัยอยุธยาตอนต้น พบร่องรอยการบูรณะปฏิสังขรณ์ต่อเติม ทางทิศใต้เป็นวิหารยื่นออกมาจากมุขของปราง ทั้งยังมีปีกยื่นออกมาสองข้างองค์ปรางอีกด้วย วิหารเจาะหน้าต่างเหลี่ยม ใช้คานไม้ ทำให้รู้ชัดว่ามาซ่อมต่อเติมในสมัยอยุธยาตอนปลาย ใบเสมา สลักด้วยหินทรายขาว เป็นใบเสมาเดี่ยว มีลายทั้งด้านหน้าและหลัง หญ้าและต้นกระถินขึ้นคลุมไปทั้งวิหาร และทั่วบริเวณวัด จึงไม่อาจตรวจสอบทำแผนผังได้อย่างละเอียด จำต้องพักไว้ชั่วคราวก่อน ตั้งใจว่าจะมาย้อนอีกทีหลัง ศาลาการเปรียญ ตรงหน้าบันมีลายสลักไม้สมัยอยุธยาตอนปลาย ฝีมือน่าชม ทั้งภายในยังมีธรรมาสน์และบุษบก ฝีมือจำหลักไม้เยี่ยม เห็นแบบบราลีที่หลังคาเป็นยอดแหลม ซึ่งไม่เคยเห็นที่ไหน ผนังศาลาการเปรียญมีภาพเขียนสมัยรัชกาลที่ 4 หรือที่ 5 ฝีมือพอใช้ได้ น่าสนใจด้านขนบประเพณี ได้วางโครงการไว้ว่า วันหลังจะมาเขียนแบบบุษบกและธรรมาสน์ให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่ง 13 พฤศจิกายน 2509 ว่าจ้างเรือข้ามฟากไปวัดชัยวัฒนาราม ไปหลงหาทางเข้าเสียนาน เพราะต้นไม้รกเป็นป่าตันไปหมด ต้องอ้อมไปเข้าทางหมู่บ้านเผาอิฐ ด้านเหนือใกล้คลองแกลบ น่าเสียดาย โบราณสถานแห่งนี้สู้ป่าไม่ได้สักที จึงดูอะไรไม่ได้สะดวก เพียงแต่เดินถักๆไปตามแนวระเบียง ไปนั่งลอกลายใบเสมา และฐานชุกชีพระพุทธรูปในเมรุ สมัยพระเจ้าปราสาททอง 20 พฤศจิกายน 2509 แล่นเรือมุ่งตรงไปยังวัดขนอน ก่อนจะถึงวัดขนอน แวะวัดอื่นๆทางฝั่งตะวันตกรายไปตลอด เริ่มจากวัดท่าการร้อง ทำแผนผังหอระฆังสมัยพระนารายณ์ ทรงแปดเหลี่ยม 2 ชั้น หลังคาแปดเหลี่ยมซ้อนกัน 3 ชั้น มีลักษณะพิเศษ ต่อมาเล่นเรือต่อไปยังวัดพระงาม อยู่ไม่ไกลนัก อุโบสถวัดนี้เตี้ย ใบเสมางามมาก เป็นแบบสมัยพระนารายณ์ ตั้งอยู่บนฐานบัว คัดลอกซุ้มเสมา เจดีย์ย่อมุม 12 หน้าอุโบสถ 25 พฤศจิกายน 2509 ได้จักรยานมาอีกคันหนึ่ง จึงถีบไปวัดธรรมิกราช ไปเขียนรูปสิงห์ปูนปั้นรอบฐานเจดีย์ ซึ่งเป็นทรงลังกาหลังอุโบสถ แต่ละตัวมีลายแตกต่างไม่เหมือนกันเลย 28 พฤศจิกายน 2509 เราออกเรือมุ่งไปทางหัวแหลม แล้วเลี้ยวไปวัดธรรมาราม ซึ่งอยู่คนละฟากแม่น้ำกับเจดีย์ศรีสุริโยไทยพอดี ที่มุ่งมาวัดนี้ก่อนอื่น ก็เพราะได้ยินกิตติศัพท์จากชาวบ้าน เล่าว่าบานหน้าต่างหอไตร มีลายสลักไม้วิเศษมาก พอเห็นเข้าจริงๆ ก็เหลว ฝีมือดัดดาด เหมือนกับที่เคยเห็นในกรุงเทพนั่นเอง ออกจากวัดธรรมาราม ก็มุ่งหน้าตรงไปยังวัดสนามชัย ซึ่งอยู่ถัดวัดชัยวัฒนารามไปทางใต้เล็กน้อย ยังไม่อยากจะแวะวัดชัยวัฒนาราม ด้วยรกลุงลังเหลือประมาณ วัดสนามชัย มีหลักฐานน่าศึกษาตรงเจดีย์ใหญ่หลังอุโบสถ ทรงซ้อนกันเป็นชั้นๆ คล้ายเจดีย์ในเมืองละโว ชั้นที่ 4 เป็นองค์ระฆังทรงเจดีย์ลังกา บัลลังก์ย่อมุม 12 ด้านหน้าเจดีย์มีซุ้มประตูเข้าข้างใน ก่อเป็นยอดแหลมจากผนังทุกด้าน เข้าชนกันเหมือนโดม มีรอยภาพเขียนโบราณจางๆ เห็นเป็นรูปช่อดอกไม้ และเรือนแก้ว ใช้สีดำและสีดินแดง แต่ชำรุดยับเยิน จนไม่อาจคุมให้เห็นเป็นรูปร่างได้ 30 พฤศจิกายน 2509 วันนี้หัดขับเรือหางยาวเอง จากท่าวาสุกรีไปจนถึงวัดพุทธไทยสวรรค์ รู้สึกง่ายมาก ไม่ยากอะไร ขึ้นที่ท่าวัดแล้ว ไปเขียนแบบเจดีย์ทรงลังกาทางทิศตะวันตกของปรางใหญ่ แล้วเขียนภาพปรางใหญ่ ต่อจากนั้น จึงไปทำผังตำหนักสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ แล้วขึ้นไปดูภาพเขียนสมัยอยุธยาบนตำหนัก ภายในตำหนักชำรุดทรุดโทรมมาก ผนังซึ่งมีภาพเขียนก็กระเทาะเสียหายยิ่งไปกว่าเก่า ใบเสมาของวัดพุทธไทยสวรรค์ นับว่าใหญ่และหนามาก เป็นใบเสมาคู่ เข้าใจว่าทำขึ้นในสมัยพระเจ้าอู่ทอง ตั้งแต่เมื่อครั้งสถาปนาวัดนี้ขึ้นมา ใบเสมานี้ตั้งอยู่บนฐานบัวเตี้ยๆ ตั้งเสามุงหลังคา ทำนองเดียวกับซุ้มเสมาในกรุงเทพ ผิดกันตรงซุ้มที่นี่ ปักเสานอกฐานเสมา และเสาก็เตี้ย มีบัวหัวเสาเป็นบัวกลุ่ม เข้าใจว่าคงจะมาปฏิสังขรณ์สร้างเพิ่มเติมในสมัยรัตนโกสินทร์ อุโบสถมีการเจาะช่องลม บ่งให้เห็นว่า เป็นสมัยอยุธยารุ่นแรกๆ นอกจากระเบียงแล้ว ยังมีเจดีย์ที่สวยงามอีกหลายองค์ อย่างเช่น เจดีย์เหลี่ยมย่อมุม 12 แบบมีซุ้มจระนำยื่นออก4ทิศ และเจดีย์ทรงลังกา จากวัดพุทธไทยสวรรค์ เราออกเรือมุ่งตรงไปค้นหาคลองคูจาม ซึ่งชาวบ้านเรียกกันว่า คลองประจาม เลยมาจนถึงวัดขุนพรหม จึงแวะขึ้นชม ตัววัดขุนพรหม ซึ่งเป็นวัดเล็กๆ มีหมู่กุฎีสงฆ์อยู่ใกล้ตลิ่ง เขตพุทธาวาสอยู่ไกลออกไปเล็กน้อย ใบเสมา เป็นใบเสมาเล็กๆ รูปร่างแปลกผิดที่อื่น มีลายดอกไม้เป็นแฉกๆเรียงกัน3จุด ตรงส่วนล่าง ขีดเป็นเส้นไขว้กัน เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนสลับกัน เชิงจะให้เป็นลาย ฝีมือหยาบมาก ดูไม่ออกว่าเป็นสมัยอะไร แต่ฐานเสมาเป็นแบบอยุธยาตอนปลาย เหมือนกับฐานเสมาสมัยพระนารายณ์ทั่วไป แต่ก็ทำทรงชลูด และบัวกลุ่มที่รองรับเสมามีขนาดเล็ก รับกับส่วนเสมาที่มีขนาดเล็กอยู่แล้ว จึงเข้าใจว่าจะเป็นใบเสมาเดิมสมัยอยุธยาตอนปลาย